สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับ Tower Dominion เช่นเคยนะครับผมก็ จาก part ที่แล้วนะครับ เอ่อเรียกว่าทุก part เลยแล้วกัน จะขึ้น รอบใหม่ด่านใหม่ยังไง ไม่เคยผ่านเลยนะครับ รอบแรกรอบเดียว ก็คราวนี้นะครับมาเป็นสองประตูดูบ้าง อ่าครับยี่สิบแปด wave นะครับ จากยี่สิบห้า wave ไปกันเริ่มดีกว่า เราก็รู้กันอยู่แล้วนี่ว่าเราต้อง ปั่น Battlefront นะครับผม เฮ้ยทางมันดีไว้รอบนี้ ผมต้อง เอาจริงๆนะ ก็ลืมนะ ว่า ว่าต้องยังไงครับ อ่าอันนี้แล้วกันเนอะ น่าจะ คืออันนี้เดี๋ยวกันนะ อันนี้ช่วยได้ อันนี้ก็ช่วยได้ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ผมอยากจะปักให้มันติดๆนะ แต่ว่ามันดูไร้ประโยชน์อย่างเงี้ย คือผมอยากจะปักแล้ว อัด option ให้เหมือนกันนะ อ่ะปล่อยไปก่อนแล้วกันดูก่อน ขอดูรอบแรกก่อนนะครับว่า ก็ได้นี่ ก็ก็พอไหวนะฮะ แต่ก็ไม่น่าจะไหวมากสักเท่าไหร่ งั้นเอาไอ้พวกนี้ดีกว่า มาช่วยดีกว่าเนาะ ไอ้ป้อม มิลาเดอร์นี่อย่าเพิ่งเลยไว้ก่อนแล้วกัน เอาเป็น อันนี้ละกัน ทางนะครับ เหมือนโดนบังคับ เหมือนโดนบังคับให้มาปักตรงนี้นะฮะ เป็นฐานหลักที่ดูแลตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เอาสเกลใช่ไหม สเกลเราก็ไม่ค่อยมี recon เท่าไหร่นะครับ งั้นแต่ว่าต้องปักแล้วล่ะ ต้องต้องวางมันแหละ ไม่วางไม่ได้ละ เดี๋ยวจะอยู่ลำบากนะครับ ไปครับ ให้มันช่วยยิงหน่อยก็ยังดี อ่า มากน้อยครับ ให้มันมีประโยชน์ก่อนบ้าง เฮ้ย อันนี้ดีทางนี้สวย ส่วนอันนี้ครับ อัปเกรด โอเค อัปเกรดรถ เดี๋ยวเพิ่ม ประสิทธิภาพของป้อมพวกนี้ก่อน ไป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  เอาพูม่าลงดีกว่าเนอะ ดูสภาพแล้ว ลำบากอยู่ ถ้าไม่มีพูม่าเฮ้ยพูม่าโอ้ยหันทางนี้ครอบคลุม ไปครับไปครับพูม่ามีประโยชน์มากตอนนี้ ก็คือ เนี่ยแค่เนี้ย เลือดเลือดฐานไม่หายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย อ่าครับอัพพูม่านะครับอัพ damage มานะครับดันดัน damage ก่อน น่าจะกันได้อยู่ อันนี้เดี๋ยวค่อยอัพทางขวานะครับผม อันนี้หาตัว หลบเรดาร์ก่อน ขอปั๊ม supply นะครับ อันนี้เหรอ อยากลงอันเนี้ย แต่มันใช้ตังค์เยอะมากเลยนะ ผมต้องเอาสักสักป้อมหนึ่งอะสักไอไอไอ Marauder หนึ่งอะไป ติดนะครับ เพื่อซ่อมฐาน ต้องเอาเพื่อซ่อมฐานนะครับผม อืมเดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับ ดันให้สูงนะครับ เอาครับมาปักมาปักซ่อมฐานก่อน ตอนนี้ต้องเก็บตังค์เพื่อให้มันซ่อมฐานได้นะครับ เพราะว่า โอ้ยดูดิเลือดดิ มันลดทุกเวฟนะครับ เอาเคมอติดมาบ้างเคมอติดมา คือตอนนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ ผมว่าต้องเนี่ยครับ ดันไปเรื่อยๆ จะรอดไหมดีกว่า รอบนี้นะฮะ มีแวว <laughs> มีแววไม่รอด มาครับผม เอาที่สูงครับปักไว้ตรงกลาง เออ มันเพิ่มแต่เลือดอ่ะ มันไม่ได้ได้ตัวซ่อมมาครับ ถ้าเกิดได้ตัวซ่อมมาจะดีมาก จะหาอะไรไปแปะไว้ข้างๆเลย หนึ่งพันนะครับ อ่า ขั้นต่อไปนะครับ ในการที่จะ อันนี้ครับ นี่ครับ มามามา นี่ช่วยได้นะครับผม นี่ยิงสองปืน damage ก็หนักอยู่นะ อ่า ฐานแม่ตัวโอ้โหอยากได้ Tactical Fortress มากเลยอะ เอามาดิ ทำอะไรได้ไม่รู้นะครับ เอามาก่อนนะครับ มันดู มันดูน่าใช้มากเลยอะ แล้วอันนี้ห้าพันนะครับ อันนี้พันหนึ่งอัพก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาอัพอันนี้นะครับ ซ่อมฐานนะครับ เท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบนะครับ น่าจะได้ น่าจะพอ น่าจะทันเวลานะครับ ในการที่จะ อัปเกรดนะครับ ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่นี่เออโค้ด support นะครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาอะไรดี อะพูม่ามาพูม่า <laughs> ไม่ได้อยากได้เออนี่พลาสมาอยากได้นี่แหละ อันนี้นะครับสามแยกนะครับผมสามแยกไว้ตรงนี้ครับให้มันเดินอ้อมๆวนๆหน่อย ผมอยากเอาพูม่าอีกตัวหนึ่งหันหน้ากลับไปนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะ ฝั่งนี้น่าจะได้ เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเอาฮะพูม่าหันไปฝั่งนู้นนะฮะ ผมอยากเก็บห้าพันอ่ะมันมันจะไหวไหม มันจะยื้อไหวไหมห้าพันที่แบบว่าเอา อันเนี้ยผมอยากรู้อ่ะ อ่ะไปครับตอนนี้เป้าหมายผมคือห้าพันนะครับ ด้วยความอยากรู้นะ อยู่คนถึงหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเริ่มเริ่มทะลุเข้ามาอีกแล้ว เริ่มกันไม่อยู่นะ อ่างั้นติดติด buff ให้ครับติด buff ให้ ที่ทางตรงนะครับทางตรงเราไปไว้ไหนดี นี่ครับเข็นออกเข็นออก ไว้ตรงนี้ครับทางตรงครับให้เข็นออกไปก่อนนะครับ ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เราอยากตั้ง Mirror เพิ่มอีกนะครับให้มันติดนะครับเพื่อที่จะซ่อมได้นะแต่ว่า ยังก่อนยังก่อน เฮ้ยอะไรอีกแล้ววะเนี่ย ปล่อยรถถังนะครับทุกสิบวินะครับผม เป็นป้อมระดับสามเลยนะ เอามาดูดิไหนขอลองดูหน่อย มันตั้งยังไงวะเนี่ย ทำไมมันตั้งแบบนี้เนี่ย เออมันแล้วมันปล่อยยังไงวะ มันเล่นยังไงเนี่ยป้อมนี้ โอ้ย คือไม่มีอะไรหรือเปล่าตั้งตรงไหนก็ได้นะครับเหมือนกับว่าให้ฐานแม่มันจะปล่อยออกมาเองจะตั้งงี้ก็ได้หรือเปล่านะคิดว่าขอดูนะ น่าน่าจะใช่นะครับ รันไปก่อนรันไปก่อน เดี๋ยวเรื่องรถถังค่อยว่ากันตอนนี้ ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆนะ ค่อยงัดออกมาใช้ ห้าพันผมโอ้จะอยู่ถึงไหมเนี่ย พยายามนะพยายามเก็บ supply ให้เยอะๆนะครับตอนนี้ อันนี้เลี้ยวไปนะครับเลี้ยวเลี้ยวไปทางนี้นะฮะ ยืดระยะทางออกไปไกลๆนะฮะ เฮ้ยอันนี้ใช้ชิปเออดีลืมไปเลย เพราะพูม่าผมใช้ชิปได้มันประหยัดครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปแปะใช่ไหมมันจะลดราคาใช่ไหมได้ดิ เอาพูม่าไปแปะอีกอันนึงนะครับผม นี่ขึ้นได้ใช่ป่ะขึ้นได้นะครับผมแล้วพูม่าลงพูม่านะฮะ หันหน้าเดียวกันได้เนาะหันหน้าเข้าฐานนะครับผมแล้วเดี๋ยวอัพให้สุดนะครับ แล้วเราก็จะได้โอ้โหห้าสิบโคตรถูกเลยว่ะพูม่าโคตรประหยัด โอ้ลงพูม่าเยอะๆได้เลยเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอ้า มือไปลั่นลงมาอีกแล้ว โอ้พูม่าโคตรประหยัดครับ หันด้านนี้นะครับผมเอาพูม่าลง อันนี้ประหยัดสุดเพราะว่ามันลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่พูม่ามีประโยชน์มากอะเกมนี้ ไม่ถึงนะครับโอ้โหมันบินเข้ามา ขออีกทีขออีกทีขออีกที <laughs> ขออีกทีนะ โอ้ยทีนี้ทางยากแล้วครับทางทางมันแยกแล้วตอนนี้ ทางมันยากขึ้นฮะ ยังไงก็ต้องมี Marauder นะครับหรือไม่ก็บังเกอร์นะครับผม Marauder ต้องประชิด แปะซ่อมนะครับผม ทางนี้เหรอ อ่ะลองดูก่อนนะครับรอบนี้มาอย่างนี้นะครับเป็น speed นะครับผม เอาละครับคราวนี้นะครับเราเลือก buff ดูเรนดอลมาดีกว่า แต่ดูเรนดอลมาหรือเปล่าไม่รู้นะ เอามาก่อน ฝั่งขวาฝั่งขวาดูอันตรายเหมือนกันนะทางมันแยกเยอะ แล้วมันเป็น <laughs> คือด่านนี้ปล่อยพูม่าเยอะมากอ่ะ อันนี้ใช่ไหมห้าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อ มันห้าเปอร์เซ็นต์เองอะ ผมอยากได้ Mirador ที่มันสูงๆครับตอนนี้เก็บไอ้นี่อยู่อ่าพื้นนะครับแพลตฟอร์ม ผมอยากพยายามบิดให้มันแบบประจบให้มันเป็นทางเดียวให้ได้นะ มันดูแบบว่าลำบากเหลือเกินนะตอนนี้ อืม ปั๊มเลือดดีกว่าปั๊มเลือดปั๊มเลือด มันซ่อมไม่ได้ครับตอนเนี้ยแต่ว่าปักไว้ก่อนปักไปก่อนนะครับเอาไปช่วยยิงก่อน สร้างประโยชน์สักหน่อย สองร้อยนะครับเอามา มันแยกอีกแล้วอะ ทางมันแยกอะไรบ่อยๆวะ ผมจะพยายามบีบให้มาชนกันยากเหลือเกินบีบไม่เข้านะครับ แต่เนี้ยน่าจะไม่ได้เล่นแหละ น่าจะตายอีกรอบ งั้นเดี๋ยวอัพฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็นี่นะครับอัพได้แค่นี้ ตังค์หมดแล้ว สะพายผมหมดแล้ว อันนี้ โอ้โหมันแค่ ได้เอ่อ supply นะครับเอามาเอามาตอนนี้นะครับยังทำอะไรไม่ได้ครับ supply ก็ต้องเอาตอนนี้ จะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้ทะลุแล้วตอนนี้ อืม ลองแล้วกันในเมื่อมัน อ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันมันต้องมี Battle Front โอ้โหลองไม่ได้ครับ ผมไม่มี Battle Front ในการ summon ออกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้พูม่านะฮะเอาพูม่ามาใช้แหละ ไม่ได้นะครับถือถือรอไม่ถึงจริงๆ ต้องหันหน้าเข้านะครับผมแล้วมันจะ ได้ระยะที่ดีนะ แต่ว่าฝั่งนู้นจะจะกันอยู่หรือเปล่าฝั่งนู้นน่ะมันเจอโล่เออกันอยู่ครับ เฮ้ยเพิ่มเลือดหนึ่งพัน ยื้อชีวิตไปแป๊บหนึ่ง นี่ครับเดินเดินเดินไกลต่อไปเรื่อยๆนะครับทางนี้ หรือว่า map นี้พูม่าเป็นพระเอกของ map วะเนี่ย นี่นะครับผม นี้ ความสูงมันเช็คได้ป่าวะ ความสูงมันอยู่ระดับเท่าไหร่ เช็คไม่ได้นะฮะ อ๋อ นี่นี่ไง อ๋อบวกสามนะครับ อัพเลย อัพเลย เดี๋ยวรอบนี้ทะลุอีก เดี๋ยวไปไม่ไกล เอา supply มาก่อนครับ ตอนนี้ supply สำคัญสุดๆ มาครับ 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 ผมอยากเอา อ่า พูม่าไปอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะ อีกสักอันหนึ่ง มีฝั่งที่มันอยู่แค่สองนะครับ เอ่อ เรียกว่า เรียกง่ายๆว่าก็โลภอะครับ <laughs> ก็โลภอยู่ อยากได้แบบ หนักๆอะ ต้องเอามาช่วยฝั่งนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวเราทำเป็น อ่า เรียกไง ป้อมซ่อมนะครับผม อันนี้ครับ เพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ เพิ่ม อ๋อ ถ้าเกิดมันวางศูนย์ได้ดิ ผมวางศูนย์อยู่แล้ว แค่หาตัว หลบเรดาร์ไม่เจอแค่นั้นเอง มี มีตัวหาเรดาร์ ตัวหลบเรดาร์แล้วอันหนึ่งไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ก็ดันออกเหมือนกันนะครับผม ผมจะหาตัวหัวมุมโค้งเนี่ย มาปิดรูตรงนี้นะฮะ เฮ้ย ไม่ถึงนะครับ ซ่อมไม่ได้ ยัง ยังซ่อมไม่ได้ เอาพูม่ามา แอดพูม่าเพิ่มนะครับ แล้วก็นี่ฮะ close support นะครับ เดี๋ยวเอาอีกอันนึงครับ มาไว้ฝั่งนี้ ซ่อมสองฝั่งนะครับ ต้องมีครับ ต้องมี ไม่งั้น ไม่งั้น อยู่ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ต้องเอา buff มาด้วย เออ นี่ครับ ปิดแล้ว ปิดทางแล้วหนึ่งนะครับผม Battle Front ไม่มีสักอัน จะหาหัวมุมตรงนี้นะครับ หักนะครับ เพื่อให้แบบว่ามันไม่เกิดตามเนี่ยครับ รูตรงนี้ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ เพิ่มระยะแล้วก็ damage นะครับ เอา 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 ตอนนี้ปั๊ม Marauder นะครับผม ใช้ Marauder อย่างเยอะ แล้วเดี๋ยวเอาแพลตฟอร์มตั้งนะครับ เอาพูม่าเพิ่ม ตรงนี้ครับ แค่มาปั๊มของเฉยๆไม่เป็นไรครับ มาปั๊ม supply ตอนแรก สามร้อยนะครับ ตอนนี้เน้น buff นะครับผม ดันออกไปทางนู้นให้หมดนะครับ คือตอนนี้ครับอยากได้ มุมเนี้ย ไอ้โค้งตรงเนี้ย ถ้าได้โค้งตรงนี้มานะ ก็จะปิดทางฝั่งนี้ได้นะครับ นี้ buff commander ผมว่าผม ยังไม่ถนัด commander ขนาดนี้เท่าไหร่เดี๋ยวขอ มุ่งไปทางนี้ก่อนแล้วกัน มุ่งไปทางเอ่อป้อมก่อนแล้วกันนะตอนนี้ อ่ามันมันรีไม่ได้โอ้โหมันมีหลุมนะครับ มี dungeon อยู่ มันจะบินทะลุมาใช่ไหม ก่อนนะขอนี่เพิ่มระยะก่อนแล้วก็นี่ น่าจะน่าตอนนี้น่าจะเอาอยู่นะครับผม หรือว่าเอาพูม่าก็ไม่พอนะครับตังค์ไม่พอ บินบินมาแล้วบินมาแล้วมันไม่ยิงเลยอ่ะมันไม่ยิงเลยไม่มีใครยิงเลย โอ้ไม่มีใครยิงตัวทางอากาศเลยครับเมื่อกี้ มันเป็น อ่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ตะขิดตะขวงใจมากอ่านี่ไง ปียะ ลี จะหาจนกว่าจะนี่ไงจะหาจนกว่าจะเจอบอกแล้ว เอาพูม่าลงตรงนี้เลย นี่ครับพูม่าลงนะครับ ยิงไปข้างหน้านะครับผม อ่า welcome นะครับต้อนรับเลยนี่ ใครมาทางด้านหน้านะครับโดนพูม่าผมซัดก่อนเลย มันก็โอ้โหทะลุเข้ามาอีกแล้วครับ ต้องเอา Marauder มาแปะอีกแล้ว ไม่พอจริงๆอ่ากำแพงพัดมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะ มีชีวิตรอด ได้ใช้ไหมไม่น่าจะไม่ได้ใช้ครับ ปั๊มแต่ Marauder แล้วตอนนี้ เอามาซ่อมฐานนะครับ คือตอนนี้ครับมันติดตรงที่ว่าไอ้ตัวบิน ตัวบินบินทะลุเข้ามานะฮะ ต้องทำ Tactical Fortress มาแล้วอะอยากอยากสร้างมากเลย อยากเล่นอะ เท่าไหร่สองพันหกนะครับสองพันหกเดี๋ยวผมจะมันมันแป้นเท่าไหร่แป้นเก้าวะถ้าเกิดแป้นเก้าจะปักตรงนี้ก็ต้องไม่ได้แล้ว เนี่ยครับไอตัวตัวกลมบินบินเนี่ยไม่มีใครยิงเลยครับ เพราะว่าภาคพื้นดินมันมันติดหมดเลยครับ จะรอดไหมเนี่ย สงสัยจะไม่รอดอีกแล้วครับ เออพูม่าอีกรอบหนึ่งเหรอ อีกสักอันหนึ่งใช่ไหม ตักกลางทางเลยไป หันหน้าเข้านะครับ จะป้องกันฐานเราแหละ ก็เกี่ยวข้างๆได้นะครับแต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เรามีเกือบเรามีเกือบ นิดเดียว เอ๊ะหรือว่าเราพี่ผมจะได้ห้าพันวะ ไม่ได้หรอกครับสี่ wave ลืมดู wave ครับ wave น้อยมากเลยตอนนี้เหลือสี่ wave เท่านั้น อย่างดีก็ผ่านด่าน <laughs> อย่างดีก็ได้แค่ผ่านด่านนะครับผมตอนนี้ อ่ะอย่างน้อยขอ Tactical Fortress ลงมาตั้งเล่นหน่อยแล้วกันนะ งั้นคอนเทนต์วันนี้ครับขอตั้ง Tactical Fortress เล่นไม่ <laughs> ไม่ได้ตั้ง อะไรมาอีกแล้วเนี่ย Rampart Missile Silo นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ผมเอางี้ดีกว่า ผม reroll ห้าสิบครั้งนะครับถึงปลดอันนี้ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมไว้ไป ลองตั้งฐานดูแล้วกันว่า มันมีประโยชน์ยังไง ถ้าเกิดได้ตั้งนะครับเดี๋ยว part หน้ามาโชว์ว่า มันทำอะไรได้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม